ในวันที่คนไทยทุกคนกำลังเผชิญความทุกข์ยากจากวิกฤตโควิด -19 สังคมไทยได้เรียนรู้ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ไม่ใช่เป็นเรื่องแยกส่วนกัน นี่คือสถานการณ์ที่ท้าทายสำหรับการดำเนินชีวิตและการดำรงชีพ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทุกคนควรทำคือ ความพยายามที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมกับบริษัทแพรราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชน และเครือข่ายภาคเอกชน จึงได้ดำเนินโครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด -19 หยุดความชะงักงัน สู่การกักกันตัวอย่างมีรายได้ ในพื้นที่ตำบลจัดการคุณภาพชีวิต ตำบลวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด -19 เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืน มีทุนอาหารให้ผู้กักตัว และหยุดการระบาดของโควิด -19 โดยใช้ต้นทุนพื้นฐานสาธารณสุขที่เข้มแข็งคือ อสม.หมอคนที่ 1 เจ้าหน้าที่สาธารณสุข รพสต.หมอคนที่ 2 และหมอประจำครอบครัวหมอคนที่ 3 ร่วมกับทีมแกนนำขับเคลื่อนตำบลจัดการคุณภาพชีวิตมาร่วมกันควบคุมโรค
โครงการต้นแบบเนี่ยครับเราก็มาขยายผลนะครับ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้สมัครมาถึง 2,229 หมู่บ้านนะครับ และอีก 3 ชุมชนในกทม.มีบุคคลที่มีความรู้นี่ถึง 2,500 คนแล้วครับผมคิดว่าเป็นโครงการที่ให้เห็นว่าอสม.นะครับให้ความสนใจมากและก็จะใช้กลไกที่กรมสนับสนุนกับกระทรวงสาธารณสุขทำไว้คือ3หมอนะครับมาช่วยกันนะครับในการทำชุมชนให้ปลอดโควิดนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ระบบปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด -19 ในหมู่บ้านชุมชนแบบพึ่งพาตนเอง
วันนี้ผมจะมาเล่าถึงระบบปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด เพื่อให้เห็นจุดสำคัญ ของการจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ มีประโยชน์อย่างไร นั้นระบบปฏิบัติการเนี่ยก็จะช่วยเรา คำนวณให้เสร็จหมด ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ มีระบบ alert หมายถึงว่าเมื่อไหร่ต้องทำอะไร ก็จะบอกว่าวันนี้ถึงเวลาต้องทำกับคนนี้ เนื่องจากเวลาแต่ละคนไม่เท่ากัน วิธีการก็ไม่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่เราสำคัญก็คือว่าเกิดคนที่เป็นสัมผัสเสี่ยงสูงติดเชื้อนะครับ แล้วเราจะทำยังไง ก็ต้องมีระบบ alarm คือแบบที่รู้ว่าเกิดการติดเชื้อแล้วพอติดเชื้อแล้วพอ alarm เสร็จเนี่ยเราก็จะไปดูว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยมีใครสัมผัสเสี่ยงสูงต่อเนื่องบ้าง แล้วพบกันเมื่อไหร่ ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะช่วยท่านไม่ต้องจำ ท่านเพียงแต่ใส่ข้อมูล การ alert alarm ก็จะตามมาอย่างถูกต้องทันท่วงที อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะเล่า สิ่งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการตัดตอน โควิดต่อไปนะครับ
ระบบปฏิบัติการนี้จะช่วยในการสอบสวนโรคให้มีความแม่นยำ รวดเร็ว และช่วยให้การกักตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับบุคคลที่เสี่ยงสูงโดยตรง การสนับสนุนจากภาคเอกชนและธุรกิจเอกชน จะทำให้ชุมชนมีแหล่งสนับสนุนการปฏิบัติที่มีความพร้อมที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ได้จริง รวมถึงการมีแหล่งฝึกหาทุนที่ใช้ Data Analytics Process ที่สร้างให้อสม.มีเงินทุนหมุนเวียน และชุมชนมีทุนหมุนเวียนในการสนับสนุนการปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด
ในฐานะของภาคธุรกิจเองก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราสามารถทำให้ผู้ที่กักตัวเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่ม โดยการเรียนรู้จากการทำธุรกิจออนไลน์ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่าน Facebook เนี่ยแพนราชเทวีกรุ๊ปเอง ก็ได้พัฒนาระบบดูดีอีคอมเมิร์ซออนไลน์มาเป็นเวลา 2 ปีเต็มๆ เข้ามาใช้ ในการสอนให้กับผู้ที่กักตัวอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยสามารถนำไปทำธุรกิจส่วนตัวได้นะฮะแล้วก็มีการเสริมรายได้ให้กับครอบครัว จะทำให้โครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด -19 และมีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ภายใต้การขับเคลื่อนโครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด -19 ที่มุ่งเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหาจากการจัดการแบบปูพรมมาเป็นการจัดการเฉพาะบางคน และการใช้งานระบบปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด -19 หยุดความชะงักงันสู่การกักกันตัวอย่างมีรายได้โดยจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์และชีวิตได้ดำเนินต่อไป